ครับ ตอนนี้เราก็จะ test Sweet นะครับผมจัดส่งไปที่ลาวนะครับ หาสินค้าเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมนะฮะใครต้องการนะครับ สั่งได้เลยนะครับผม Sweet นะฮะ ตัวนี้จะ test จัดส่งให้คุณสิงห์ทองนะครับผม เราก็จะส่งขนส่งนะครับ ไปที่หนองคายก่อนแล้วก็หนองคายก็จะจัดส่งต่อนะครับ นะฮะ แล้วก็จัดส่งต่อไปที่ลาวนะครับ Sweet รุ่นนี้นะครับก็ มีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นนะครับ ก็คือใช้บอร์ดใหม่นะครับ บอร์ดก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฮะ ตัวบอร์ดลำโพงก็จะปรับพวกเอฟเฟกต์อะไรต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าปรับอะไรกันบ้างนะครับผม นะครับนี่นะครับถอดกล่องออกมาแล้วนะฮะโฉมหน้านะครับผม โฉมหน้าเจ้าตัวร้ายนี่สวยครับผม แล้วก็ เอาตั้งขึ้นนะฮะรูปแบบภายนอกเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ จับตั้งแล้วก็ล็อกนะครับผม แล้วก็ใส่สาย Speakon นะครับ
ตั้งแล้วก็หาพี่โป่งหินเหล็กไฟ
อันนี้เราก็ใส่สายนะครับผมนะฮะจากตัว sub ไปเข้าที่ลำโพงคอลัมน์นะครับ นี่นะครับบอร์ดที่ผมบอกว่ามีเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือ เห็นปุ่มเขียวๆไหมครับผมนะครับก็จะมีการปรับหลายๆอย่างนะครับ มีปุ่มสำหรับปรับ vocal นะครับตัดเสียงคนร้องออกนะครับมีปุ่มไมโครโฟน พี อาร์ ไอ นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้นะครับก็จะมีพวกเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกไมค์เป็น เค ที วี มี Speech เอ่อมี เอส ที ยู นะครับผม ตัวของ เค ที วี นี่ก็จะมีหกเอฟเฟกนะครับแล้วก็ Speech มีสองเอฟเฟกนะครับแล้วก็ เอส ที ยู นี่มีหกเอฟเฟกนะครับผมก็เพิ่มเติมขึ้นมาคือพวกเอฟเฟกเสียงไมค์นั่นเองนะครับผมอ่า ก็ทำดีขึ้นนะครับ ส่วน volume ปรับด้านบนนะครับก็จะเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมนะครับมีอ่า volume ปรับไมค์นะครับ
ปรับเสียงกลางเพิ่มขึ้นมา
เสียงเบสเสียงกลางเพิ่มขึ้นมานะครับผม volume ไมค์เสียงกลางอ่ามีมาแล้วนะครับอันนี้ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ volume ปรับ เสียงไมค์แหลมนะครับมี Echo Delay Reverb อ่ามีเบสมีแหลมของเพลงนะครับแล้วก็ MIDI ก็เสียบช่อง MIDI เครื่องเล่นดนตรีนะครับแล้วก็ volume เสียงเพลงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาทดลองฟังเสียงนะครับผม รุ่นนี้นะครับที่เพิ่มเติมมาตรงส่วนบอร์ดข้างหลังเนี่ยก็จะทำให้เสียงร้องของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับผม นะฮะ มีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยจะทำให้แบบเสียงร้องจาก เป็ดๆกลายเป็นนกได้นะครับผม
ชื่อชื่อ
อันนี้เปิดเอฟเฟกต์ใช่ไหมครับ
เช็ค ใช่ครับ อันนี้เปิดเอฟเฟกต์ reverb อยู่ครับ เช็คทดสอบชื่อชื่อ เช็ค อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ครับ เช็คทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ test
ทดสอบ
ชื่อชื่อ
อันนี้กำลังลองไมค์อยู่นะครับผม
เช็คทดสอบ
นะครับ
ทดสอบเสียงหนึ่งสองสามสี่ test
สเปคของรุ่นนี้นะครับก็กำลังขับเหมือนเดิมนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ดอกซับ สิบสอง นิ้วนะครับผม แล้วก็มีดอกเสียงกลางเสียงแหลมนะครับผม จะจัดส่งให้พี่สิงห์ทองนะครับ เพราะว่าพี่เขารอตัวเนี้ยมา หนึ่ง เดือนเต็มๆครับผมนะฮะ พอสินค้ามาปุ๊บเราก็จะ test จัดส่งให้เลยนะครับ รวดเร็วนะครับผมทันใจ เราก็ test กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะแพ็คจัดส่งนะครับผมนะฮะ ส่งกล่องเดียวโดดๆนะครับผม นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ ถ้า ห้าสิบ กิโลนี่รวมโฟมรวมรวมกล่องนะครับผม โอเคนะครับอ่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ